ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ปามาพบกับหมู่ทิวพากิ๋นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากิ๋นผัดเครื่องในนะครับทุกคน เครื่องในไก่เนาะ ก็มีตึงตับ มีตึงไข่นะครับทุกคน มา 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 เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตจิ้มผ่อเลยนะครับ อื้อหือ มา มาเนอะ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ กิ๋นข้าวแลงด้วยกั๋นเนาะ กิ๋นไข่นะครับ เข้าท่าด้วยครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานเนาะ ตับก่อน มีมะเขือด้วย นี่ไข่ครับทุกคน มาเนอะ เข้าเลยครับ อื้อหือ ใส่องค์ประกอบดีหน่อย มา พอ คำโตๆ ครับทุกคน อื้อหือ ผักข้างใน ผ่อตับครับ อื้อหือ เข้าท่าครับ ทำอะไรบ้างเลยเหรอครับ ลำเลยครับ ทอดเครื่องในไก่ กิ๋นไข่มันก่อน มาทุกคน ไข่ไก่ ข้าวแลงตลาดครับวันนี้นะ กิ๋นข้าวแลงดึกหน้อยเนาะ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นบอกว่า กิ๋นตับจ้างไหล กิ๋นไตจ้างลืมนี่นะครับนะ เปิ้นจู้ละอ่อนครับ ตี้แต๊ของลำอยู่หมู่นี้ครับ คนมาเก่าเนาะ